หลายคนถามถึงว่าทักษะ Empathy หรือความเข้าอกเข้าใจทำยังไง ผมมีคำแนะนำครับ เริ่มง่ายๆ ที่การฟัง แต่ไม่ใช่การฟังแบบธรรมดานะ เป็นการฟังให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเราต้องฟังมากกว่าคำพูดครับ ฟังลึกไปถึงสิ่งสำคัญที่อีกฝ่ายไม่ได้พูด หมายความว่ายังไง หมายความว่าการที่เราฟังนั้นนอกจากเนื้อความที่เขาพูดแล้ว เราต้องฟังอารมณ์ ความรู้สึก มุมมอง ทัศนคติ ความเชื่อที่อีกฝ่ายมีอยู่แต่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ ซึ่งจะทำแบบนี้ได้ เราจะต้องเป็นพื้นที่ว่างให้ได้เสียก่อน คำว่าพื้นที่ว่างหมายความว่ายังไง มันก็เปรียบเหมือนกับแก้วว่างๆ ที่พร้อมจะรับอะไรก็ได้ ลองตรวจสอบครับว่าถ้าคุณอยากฟังให้ได้ดี จะต้องมีว่างอย่างน้อย 3 เรื่องต่อไปนี้ เรื่องแรกครับ ว่างจากความคิด ความกังวล ให้เราอยู่กับปัจจุบันกับคนตรงหน้าให้ได้ 2. ว่างจากความรีบร้อน เรายังไม่ต้องด่วนรีบสรุปความหรือรีบตั้งคำถาม ให้ฟังเขาพูดให้จบซะก่อน 3. ว่างจากการตัดสิน ตีความเปรียบเทียบ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราไม่ได้ฟังเขาจริงๆ ถ้าเราอยากฝึกตัวเองในตอนที่ฟังก็ขอให้มี 3 ว่างนี้ แล้วการฟังของคุณจะมีคุณภาพสูง ทำให้คุณเข้าอกเข้าใจคนตรงหน้าได้มากขึ้น แล้วลึกลงไปในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา ลองไปฝึกกันดูนะครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์คลิปนี้ต่อให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ